ช็อปง่ายๆที่ Line Shopping เริ่มจากเข้าแอป Line จากนั้นคลิก Wallet ที่แถบขวาล่าง แล้วก็กด Line Shopping กดค้นหาร้านค้าหรือสินค้าที่ชอบ เจอร้านที่ใช่ แล้วก็กดเข้าไปเลือกช็อปกันได้เลย สินค้าสุดฮอตจากร้านฮิตโซเชียล มีให้เลือกช็อปมากมาย เลือกสินค้าโดนใจ สไตล์ที่ใช่ ราคาที่ชอบ จากนั้นก็กดปุ่มซื้อเลย อย่าลืมกดติ๊กถูก แล้วกดปุ่ม Buy Now อีกครั้ง จากนั้นเลือกที่อยู่ที่ต้องการจัดส่ง หรือจะพิมพ์ใหม่ก็ได้ ต่อมาก็เลือกระบบการขนส่งที่คุณต้องการได้ตามใจชอบ จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงิน อยากได้ Line Points ต้องเลือก Rabbit Line Pay นะ หากมีคูปองส่วนลดอย่าลืมกดใช้ จากนั้นกด place order ได้เลย ช้าก่อน หากคุณมี Line Points สามารถกดจ่ายด้วย Point หรือใช้ Point เป็นส่วนลดเพิ่มได้ด้วยนะ ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง จากนั้นกดจ่ายเงินได้เลย รายละเอียดคำสั่งซื้อจะถูกส่งเข้าหน้าแชทร้านค้าที่คุณช็อปโดยอัตโนมัติ สามารถกดดูแชท Invoice จากคำสั่งซื้อนี้ได้ทุกที่ทุกเวลา หากร้านค้าทำการจัดส่งแล้ว รายละเอียดจะถูกส่งเข้าหน้าแชทโดยอัตโนมัติ ที่สำคัญ Line Points ที่ได้จากการช็อปครั้งนี้นำไปเป็นส่วนลดในการช็อปครั้งต่อไปได้ด้วย พิเศษ หากคุณจ่ายด้วย Rabbit Line Pay จะได้รับโค้ดส่วนลด Line Man เพิ่มด้วยนะ โค้ดส่วนลดจะถูกส่งเข้าหน้าแชทของ Line Shopping โดยอัตโนมัติ กด Claim Discount Code แล้วเอาส่วนลดไปสั่งอาหารที่ Line Man ได้แบบสุดคุ้ม คุ้มสุดๆ ถูกใจขาช็อป ซื้อให้หมดสต็อกกันไปเลย ไปค่ะ อย่าช้า เปิด Line เข้า Wallet แล้วกด Line Shopping เลย